ก็ขอสวัสดีครับ วันนี้ผมเกม Plant's War กันอีกแล้วนะครับ โอเค มีใครได้ยินเสียงผมไหม โอเค มา เอาเลือกตัวไปก่อน เชอรี่บอม นี่ นี่ ขอโทษด้วยนะครับที่ผมหายไปนานเพราะเจ็บคอ เหตุผลง่ายๆ งงๆ ง่ายๆ เหตุผลก็คือเจ็บคอ วันลอยกระทงใครได้ไปมั่ง ใช่ ผมไม่ได้ไป ผมไม่ได้ทำกระทงไว้ เลยแบบไม่ได้ไป โอเค ซอมบี้กำลังจะมา ยังไม่เวอ้าว ชิบหายแล้วไง มาแล้ว มา จึ๊บจึ๊บ ไปเลยลูก โอเคแล้ว เมื่อจากพาร์ทที่แล้วก็ มันหายไปกี่เดือน ผมหายไปกี่วันนะ 5 วันเว้ย กูรู้แล้ว โอเค โทษด้วยที่ผมหายไป 5 วัน <laughs> เจ็บใจจริงๆ เลย ยิงมันเลยลูก มึงจะมาทั้งสองทางไม่แน่ด้วย ไอ้พวกนี้เนี่ย เฮ้ย ไป โอเค มองผิด มองผิด เกมนี้มันคล้ายๆ Plants vs Zombies ครับ ใครอยากให้เล่นก็คอมเมนต์ โอ้โห อีกนิดเดียวลูก กูจะตายแล้ว ไป เอาเลย ซอมบี้ในเกมนี้แม่งน่ารักจริงๆ โอ้โห พี่เบิ้มกล้ามโตมาว่ะ เอ้ย ชิด เร็ว เร็ว ไปเลยลูก แช่มันไว้ แช่มันไว้ในช่องฟรีซแล้วเอาไปแดก เอา ชิบหายแล้วไง เราแบ่งแล้ว โอเคแล้ว เอาเลย นี่ เอาแบบ เอา ซันฟลาเวอร์ ดอกไม้หูหมี ปัสสาวะกระบึ้ม โอ้โห เป็นเถ้าธุลี โอเค แล้วมีใครได้ยินผมไหม หนึ่ง สอง สาม เช็ค โอเคแล้ว ผมไม่ได้ไปลอยกระทงนะ ไอ้วันนั้นน่ะ ใช่ ผมไม่ได้ไปลอย มันก็เลยงงนิดนึงว่า เออ บึ้ม โอ้ ไอ้บน ไหนดูซิว่าตัวต่อไปจะได้อะไร ใครอยากโหลดไปเล่นก็ไปโหลด ก็โหลด ผมแปะชื่อคลิปไว้ โอ้ ไอตัวนี้โคตรชอบ ไอหม้อข้าวหม้อแกงไง เออ ไปได้ห้าตัว เชอรี่บอม ตัวนี้ออก นี่ เอานี่ไปแทน โอเค เอา ผมจะเล่นสายนี้นี่ ไอ้ยอดนักกินเนี่ย มันจะทำดีแบบภาคออริจินอลหรือไม่ แต่ภาพเขาถือว่าน่ารักนะ ซอมบี้แบบ ใช้ได้ ใช้ได้นะ <laughs> ใช้ได้ นี่พาร์ท 2 ไปวาง เอามา วางสองแถว เอาต้นไม้นี่มาสองแถว โอเคก็ดี Not good. Oh shit, oh shit. นี่ เร็วๆ เร็วๆ ชอบหน้าตาต้นไม้นะ มันดูเท่ดี วางกันไว้ กินมันเลยลูก กินมัน เดี๋ยวก็ถั่วงอก งาม เขาอมอย่างกับลูกอมนึง อย่างเท่เลย โอ้ shit โอ้ shit ไม่วางแนวหลังมันไม่ได้แล้ววะ คิดว่าผมต้องวางแนวหลังแล้วมันไม่ได้เป็นแบบ โอ้โห หายไปสองตัว นี่มันสุดยอดเหี้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไอ้หนุ่ม โอ้โห เฟสใหญ่มาก แค่นี้เองไม่มีปัญหา มันจะได้มีปัญหาตอนหลังนี่แหละ ไอ้ตรงนี้ โอเค วาง งำ คือภาพเขามันยังทำกระตุกกระตุกและแหลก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 อยู่ ผมก็ชอบนะ ภาพมันน่ารักดี เออ แค่ 0.1% ลูกกูจะแตก อีกแค่ 1% ยังรอดอีกแล้ว สุดยอดชิบหาย ยอดจริงๆ วาง รีบกินเร็วๆ ลูก บุ้ม ตายห่า โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เฟสใหญ่มาแล้ว รู้วิธีทางนี้ได้ด้วยใช่ไหมจ๊ะ <laughs> ง่ำ หายกแถว ไปเลยลูก กิน ปั๊ม มันยังไม่จบอีกหรือ ตัดกำลัง งาม สุดยอด เอาล่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ ใครเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย